เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็วันนี้มาแปลกตาหน่อยนะ แต่จริงๆก็น่าจะเห็นตั้งแต่ชื่อคลิปแล้วนะ คนที่กดเข้ามาดูอ่ะ วันนี้ก็ซื้อ Lee มา2ตัวนะครับ เป็นเสื้อแบบโปโลนะ มีคอปกกับ เสื้อยืดนะครับ Lee เนี่ย ไซส์ XL เขาอ่ะจะตัวเล็กกว่ายี่ห้ออื่นๆนะ ปกติอ่ะ ผมใส่ไซส์ M เนาะ แล้วหลังๆก็เหมือนอ้วนขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ ขยับมาเป็นไซส์ L นะ จริงๆ M ก็ยังใส่ได้อยู่นะ แต่มันดูแบบ ฟิตไปหน่อย ก็ขยับมา L นะครับ แต่พอผมไปดูเสื้อของ Lee อะนะครับ จริงๆก็เมื่อก่อนใส่บ่อยนะ หลังๆไม่ได้ใส่นะ คือติดแบรนด์อื่นมากกว่านะครับ ก็ ไปเห็น เอ้ยสองตัวนี้สวยดีว่ะ ก็เลยซื้อ สีขาวอีกแหละ ปกติก็ใส่สีขาวนะ หลังๆก็ไปใส่สีน้ำเงินบ้าง สีแดงบ้าง สี แล้วก็ซื้อลาคอสมาหลายสีมากนะครับ ลาคอสซื้อมาหลายสีมาก ก็รอบนี้เป็น Lee นะ Lee เนี่ยจะต้องบวกไป1ไซส์นะครับ สมมุติคนใส่ L เนี่ย ไปก็ต้องซื้อ XL แหละ เพราะว่าผมจับเทียบกับ Levi's อย่างเงี้ย Levi's มันทำไซส์ใหญ่เกินหรือ Lee มันทำไซส์ปกติผมไม่แน่ใจนะ แต่กางเกงยีนนะ Levi's จะทำ ไซส์ใหญ่นะครับ อย่างเช่น Levi's กับ Max อย่างเงี้ย Max จะแบบ เบอร์เท่ากันนะ Max จะตัวเล็กกว่านะ คือมันก็อิงอะไรไม่ได้มากนะ เพราะไซส์มันก็เหมือนกับเบอร์นี้ถึงเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่น 30 ถึง 35 อย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะอยู่ที่เบอร์ไหนสักเบอร์หนึ่งนะครับ แต่ละยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแล้วกันนะ เอาไปว่าผมแนะนำให้ลองก่อนนะครับ ลองเสื้อผ้าก่อนนะ ก่อนที่เราจะซื้อเขามีให้ลองนะ ผมลองแล้วก็เป็น XL นะ จริงๆก็ประมาณ L แหละ เดี๋ยวมาดูผ้า เนื้อผ้าเนี่ยแตกต่างกัน อันนี้จะนิ่มนะครับ อันนี้จะนุ่ม นิ่มกับนุ่มต่างกันยังไงวะ อันนี้มันนิ่ม แต่มันรู้สึกว่าการทอนะครับ มันจะบางกว่านะ แต่ตอนนี้ ทอแบบ แล้วมันดูหนากว่านะ อย่างแรกเลยเขาสกรีนนะครับ เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้จะเป็นสกรีนนะ สกรีนสีลงนะครับ เหมือนกับพวกลายนี่แหละ สกรีนสีลงใส่ไปนานๆ ซักไปนานๆ มันก็จะหลุดล่อนออกนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็สกรีนเหมือนกันนะครับ เป็นเข้ารูปนะ เป็นเสื้อเข้ารูป ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเท่านี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเท่านี้ ไปดูกันเอาเอง ดูตัวแรกก่อน ตัวนี้เป็น แขนสั้นนะครับ แขนกุดนะครับ แบบมีปกนะ คอมีปกติดกระดุมได้2เม็ดนะครับ ตัวแขนเสื้อก็เย็บแบบนี้นะครับ เย็บเป็นด้ายพงมั้ง เรียกด้ายพงปะ ผมไม่แน่ใจ นะ เรียกถูกเรียกผิดก็อภัยด้วยนะครับ ก็เป็นแขนแบบนี้นะ ไม่ใช่เป็นแบบตัดไปเลยนะ เป็นยืดๆได้อีกนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบของไม่ดีอ่ะ มันก็จะย้วยนะครับ ย้วยง่าย นะ แต่ของดีก็ย้วยได้นะ แล้วก็ตรง นี้ เผื่อบางคนไปซื้อนะ แล้วคือถ้าบอก feeling เนื้อผ้าคงบอกยากนะครับ เพราะว่าถ้าคนไม่เคยจับก็คือไม่เคยจับนะครับ แต่ลายเนี้ยผมเคยเห็นนะ มีของปลอมด้วยนะครับ เคยเห็นคนขายอยู่ตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ วิธีเย็บตรงเสื้อตรงนี้ก็จะเป็นกากบาทนะครับ กากบาทแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ สี่เหลี่ยม ตัวเม็ดกระดุมนะครับ นี่ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามีคำว่า Lee สลักอยู่นะครับ บนล่างกระดุมเป็น pattern สี่รูนะครับ ตัว เม็ดกระดุมน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกนะ ไม่ใช่เป็นมุกเหมือนลาคอสนะครับ เป็นพลาสติก ตัวด้ายสีขาวนะครับ สีเดียวกับตัวเสื้อนะครับ สีเดียวกับตัวเสื้อ นะครับ สีเดียวกันเลยกับตัวเสื้อนะ สีด้ายนะครับ ใครไปซื้อก็ลองดู ตัวคอเนี่ยก็จะมี เย็บรองคอด้วยนะครับ เป็น ผ้านะครับ รองคอ นะ แล้วก็จะมีการสลักพวกนี้ลายนะครับ HD Lee นะครับ ตามเสื้อ ตามจุดต่างๆ อ่ะ ดูจุดด้วย pattern เขาจะต้อง pattern เดียวกันนะครับ แขนจะมีตรงสองนี้นะครับ นี่ก็จะมี2อันเหมือนกันนะ ดูด้วย นี่ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ มีสองที่นะ จะได้ไม่หลง ดูง่ายๆนะครับ ส่วนตัวชายเสื้อนะครับ ต้องมียี่ห้ออยู่แล้วเรามาดูชายเสื้อ ชายเสื้อนี่ฝั่งขวานะ ถ้านับจากด้านหน้าจะเป็นฝั่งขวา ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายวะ อ่ะถ้าเราหันเสื้อด้านหน้าใส่ตัวเราเนี่ย หมายถึงตอนยังไม่ได้ใส่นะหันเสื้อด้านหน้าใส่ตัวเราเนี่ย นะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายแล้วกัน ตัวป้ายแท็กเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะ Lee นะครับเป็นผ้าแบบลื่นๆลื่นๆเลยลื่นๆนิ่มๆนะไม่รู้สึกถึงความสากถึงความแบบเกะกะเลย จะติด Lee หน้าหลังแบบนี้นะครับ ตัวอักษรตัว R หมายถึงโลโก้ นะชายเสื้อก็เป็นตะเข็บแบบนี้ นะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ป้ายนะครับ บอกถึงการดูแลรักษาผ้านะครับ ก็จะมีเม็ดกระดุมเม็ดกระดุมแหมลิ้นพัน มาให้1เม็ดนะครับ ก็แบรนด์อื่นก็ให้นะครับหลายๆแบรนด์ก็ให้แบบนี้ นะ ดีโอ้ป้ายนิ่มมากเลยไม่ต้องตัดนะบางยี่ห้อป้ายไม่ค่อยดีก็ใส่แล้วคันก็ต้องตัดทิ้งนะผมตัดทิ้งหมดนะ นี่จะเป็น Made in Thailand อ๋อ ก็น่าจะเป็นไซส์คนไทยนี่แหละมันอาจจะไม่ได้เล็กก็ได้นะเขาอาจจะแบบ Made in Thailand ก็เลย ทำให้เหมาะสมนะผมว่าดีนะเขาผลิตไทยแสดงว่าถ้าเราสนับสนุนเขาอะ เท่ากับว่า บริษัทเขาก็อยู่ต่อได้คนไทยก็มีงานทำนะครับนี่ Made in Thailand อันนี้สนับสนุนนะครับ ป้ายก็นิ่มดี งานตัดเย็บฝีมือคนไทยก็ไม่ได้แย่นะครับเนี่ย นะครับ ถือว่าดีนะเป็นงานตัดเย็บฝีมือคนไทย หลักๆก็คงจะมีเท่านี้นะครับ คือการดูแท้ปลอมของเสื้อเนี่ย มันไม่เหมือนกางเกงยีนกางเกงยีนมันจะมีรายละเอียดเยอะกว่านะแต่เสื้อมันก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรหรอกแต่ว่า อ่ะ ดูจากป้ายดูจากแท็กต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเนื้อผ้านิ่มนะครับคอตตอนเราจับเรารู้ครับแล้วก็คอตตอนเนี่ยมันจะเป็นขนๆแบบเนี้ยถ้ามองนะครับปุยๆขนๆดูง่ายนะครับรู้ง่าย นะผ่านไปตัวแรก ตัวต่อมาเป็นเสื้อยืดนะ เสื้อยืดก็มีตรงนี้อย่างที่ดูไปนะครับ ลายก็แล้วแต่ชอบนะอันนี้เป็นลายที่ผมว่า มันเรียบๆสวยดี นะ ลายสีเนี่ยเป็นสีแบบ สีกางเกงยีนอ่ะเขาเรียกสี สีอะไรวะสีเดนิมหรือเปล่า สีย้อมอ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะลืมละ คือห่างหายจากวงการเสื้อผ้าไปนาน นะ ก็ส่วนใหญ่ซื้อมาแล้วก็ขี้เกียจถ่ายไม่รู้จะถ่ายทำไม แต่นี้ก็อยากถ่ายไว้ดูอะนะว่าซื้อมา วันนี้นะครับอวดมั่ง <laughs> อ่ะ Lee เหมือนกัน อันนี้เป็น cotton 100%เหมือนกันนะครับ วิธีดูแลรักษาน่าจะเหมือนกับตัวที่แล้วนะ เขาก็จะบอกนะครับ รายละเอียด นี่ก็ made in Thailand นะ เออ ดีดีดีนะครับ เป็นผ้า cotton 100%นะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ป้าย tag มีจุดเดียว ป้าย care อ่ะเขาเรียกป้าย care ป้ายดูแลรักษา นะ ตัวนี้ไม่ได้เย็บมุมนะ เออ ตัวนี้จะถูกกว่าตัวมีปกนะ ถูกกว่าตัวมีปก ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยตัวนี้ เสื้อยืดนะครับ เสื้อยืด เสื้อยืดนะ เสื้อยืด อันเนี้ยผมซื้อที่ช็อปยังไงมันก็แท้อยู่แล้วนะครับ ก็ลายประมาณนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ใครสงสัยอะไรก็คุยกันได้นะครับ ลองดูนะครับ สวยไหมนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ก็หลักๆก็ดูประมาณนี้แหละนะครับ